มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดหลักสูตรใหม่ Digital Marketing ปั้นเด็ก Gen Z สู่ความเป็นมืออาชีพในยุคดิจิทัล มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหรือ ยู ที ซี ซี ตอบโจทย์โลกปัจจุบันมุ่งเน้นความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยแนวคิดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้หรือ Student Center Learning โดยได้ปรับตัวพัฒนาหลักสูตรด้านการตลาดให้ทันสมัย นักศึกษาของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ชื่อว่าเป็นเด็กหัวการค้า การมีสาขาตลาดดิจิทัล และหลักสูตรใหม่ Digital Marketing หรือการตลาดออนไลน์รูปแบบใหม่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ โดยถือว่าเป็นการทำการตลาดที่เข้าถึงผู้คนได้อย่างตรงจุด ใช้เครื่องมือช่วยพัฒนาระบบบริการ ระบบบริหารจัดการธุรกิจออนไลน์ ได้อย่างคุ้มค่า ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการซื้อขาย หรือการทำธุรกิจสมัยใหม่ก็น่าสนใจมากๆ
คือต้องบอกนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้กำลังก้าวเข้าไปสู่สังคมที่เป็นสังคมดิจิทัลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองก็มีการตอบสนองในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจกับการพัฒนาประเทศเข้าไปสู่ดิจิทัลมากขึ้น เราจะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยคนไทยเองเป็นบุคคลที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับมากกว่าจำนวนประชากรไทยนะครับคนไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคนแต่โทรศัพท์มือถือเนี่ยมีประมาณเกือบ หนึ่งร้อย ล้านเครื่องนะครับสุดสำคัญต่อมาคือเราพัฒนาระบบ ห้าจี เร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ของเราเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนและการเติบโตของธุรกิจดิจิทัลไม่ว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับตลอดจนในเรื่องของการทำธุรกิจโดยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยมีมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยเองจึงมีการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลจากข้อมูลของภาครัฐเนี่ยนะครับพัฒนาจากเลขหลักเดียวคือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทยนะครับในช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วนะครับมาเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทยในช่วงก่อนโควิด แล้วก็ล่าสุดตัวเลขที่ทางการได้สรุปออกมาเนี่ยเรามีเศรษฐกิจดิจิทัลประมาณนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทย นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ สอง ล้านล้านบาทนะครับและก็ยังเติบโตในอัตราด้วยเลข สอง หลัก นั่นหมายความว่า growth rate หรืออัตราการขยายตัวของธุรกิจดิจิทัลเนี่ยนะครับน่าจะมีการเติบโตในระยะเริ่มต้นคือเติบโตด้วยเลข สอง หลักยังเติบโตได้เยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยธุรกิจเกี่ยวทางด้านนะครับแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่า บี ทู ซี แพลตฟอร์มนะครับจะมีมูลค่าประมาณ เก้าแสนล้านบาท เติบโตประมาณนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาคือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับและก็การเติบโตสอดคล้องกับอนาคตนะครับทำให้นะครับบุคลากรทางการศึกษาหรือบุคลากรที่ เข้าใจระบบดิจิทัลเนี่ยนะครับยังมีน้อยอยู่ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ นั่นก็คือทางด้าน การพัฒนาทางด้าน Digital Marketing นั่นคือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้าน Digital Cyber Security ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ มหาลัยหอการค้าไทยโดยคณะบริหารธุรกิจเนี่ยจึงได้มีดำริในการที่จะเปิดสาขา Digital Marketing นะครับ โดยเชิญอาจารย์นะครับคณาจารย์ที่เป็นคนอยู่ทำงานธุรกิจ Digital Marketing จริง ๆ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ เป็นคนที่มี follower ตามเป็นหลักล้านคน มีจำนวนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านนะครับ เข้ามาสอนและทำงานจริง ประสบการณ์จริง ตัดต่อจริง ทำแพลตฟอร์มจริง ๆ นะครับ ฝึกงานกับสถานที่จริง นั่นก็คือสิ่งที่เราเปิดนะครับในปีการศึกษานี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เริ่มตั้งแต่สิงหาคมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวรายละเอียดก็จะให้คณบดีนะครับ อาจารย์ดรรวิดาได้บอกถึงรายละเอียดฮะเชิญนะ
ค่ะก็หลักสูตรการตลาดดิจิทัลเนี่ยนะคะก็เป็นหลักสูตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกิตนะคะก็เป็นบริหารธุรกิจบัณฑิตเลยค่ะนะคะแล้วก็เรามีทั้งวิชาที่เป็นวิชาเอกนะคะวิชาเอกเลือกนะคะที่เปิดการเรียนการสอนนะคะแล้วเราดำเนินการเป็นแบบ block course นะคะก็คือเรียนเป็นวิชาวิชาไปเลยนะคะเพื่อนักศึกษาจะได้โฟกัสนะคะตอบโจทย์ Generation Z นะคะจากผลสำรวจจะเห็นได้ว่าเรายังมีความต้องการด้านดิจิทัลอีกเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีบุคลากรทางด้านการตลาดดิจิทัลเนี่ยก็จะทำให้ประเทศเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลได้มากขึ้นนะคะแล้วก็การเรียนการตลาดดิจิทัลเนี่ยไม่ได้แค่เพื่อขายของออนไลน์นะคะแต่เราเรียนเชิงกลยุทธ์ด้วยในการวางการตลาดทางดิจิทัลทั้งหมดนะคะผู้สอนเนี่ยจะเป็น practitioner นะคะหรือนักปฏิบัติที่เป็นนักการตลาดดิจิทัลตัวจริงเป็น Digital Agency นะคะแล้วเราก็มีเครือข่ายของหอการค้าไทยนะคะที่มีบริษัทที่ต้องการนักการตลาดด้านดิจิทัลจริงๆ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่มาเรียนนะคะสามารถฝึกงานได้จากโจทย์จริงนะคะจากภาคธุรกิจเลยนะคะแล้วเราก็มี e-learning ที่ทำให้นักศึกษาสามารถทบทวนได้นะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถทั้งมาเรียนในห้องนะคะแล้วก็อยู่บ้านนี่ก็สามารถจะทบทวนได้ด้วยเรามีโจทย์จริงในการเรียนนะคะเรามีการเรียนยืดหยุ่นจริงๆนะคะเราไม่ได้ให้เด็กรุ่นใหม่นะคะตื่นเช้ามากนะคะเราเรียนหลังเที่ยงเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โฟกัสนะคะในช่วงบ่ายจนถึงค่ำเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะนักศึกษาสามารถทำกิจกรรมได้ด้วยระหว่างนั้นค่ะ
ครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราเชื่อว่าหลังจากการเลือกตั้งและก็รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจในโลกใบนี้เนี่ย มีการเติบโตในระบบดิจิทัลนะครับ แล้วก็ธุรกิจต่างๆเนี่ยจะใช้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยคำว่า Data Analytics การรวบรวมข้อมูลและก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ตลอดจนการศึกษาพฤติกรรม ซึ่งเราจะเริ่มเห็นระบบที่เข้ามาทำงานมากขึ้นก็คือ เอ ไอ กับ Chat จี พี ที ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อีกหน่อยพฤติกรรมของคนนะครับจะต้องผ่านการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร และจะต้องสื่อสารโดยใช้ระบบดิจิทัลมากขึ้นนะครับดังนั้นการทำการตลาดการทำธุรกิจการมีองค์ความรู้เรื่องดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในอนาคตนะครับดังนั้นมหาลัยหอการค้าไทยเองเนี่ยซึ่งหอการค้าไทยกับมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยต้องการเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน จึงจะปรับตัวเข้าสู่ทางด้านดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ digital marketing นะครับตลอดจนทางด้าน digital financial นะครับ literacy ต่างๆ ก็คือความรู้ทางด้านการเงินดิจิทัลนะครับตลอดจนในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลดิจิทัลต่างๆ ทางมหาลัยหอการค้าไทยก็จะเตรียมเรื่องนี้ แต่ว่าจุดแรกนะครับตลาดยังต้องการ นักศึกษาที่จบมาทางด้าน digital marketing ก็เลยทำให้คณะบริหารธุรกิจนั้นเปิดนะครับในเรื่องนี้ครับนั่นก็คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำการส่งเสริมให้มีบุคลากรด้านดิจิทัลนะครับและเราก็จะร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนในการที่จะอบรมหลักสูตรทางด้านดิจิทัลไม่เฉพาะนักศึกษาที่เพิ่งจบในระดับมัธยม แต่จะเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ และก็จะเตรียมในเรื่องของหลักสูตรสำหรับผู้สูงอายุที่เกษียณอายุนะครับและอยากจะพัฒนา upskill reskill พัฒนาทักษะเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยสามารถมาหาองค์ความรู้ด้าน Digital Marketing และเขาสามารถหารายได้ได้นั่นคือสิ่งที่เราดำเนินการนะครับที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ครับขอบคุณครับ